ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก ชื่อตอนว่า การตัดครั้งที่ห้า ดินแดนแห่งเซียน ไม่ใช่ดินแดนที่เงียบสงบอย่างที่เจ้าคิด สุนัขตัวดำกล่าว เจ้าหมายความว่าอย่างไร แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ราชานิรันดร์ต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลิงฮั่นถามสุนัขตัวดำ เพราะว่าเขาค่อนข้างเข้าใจในสิ่งที่สุนัขตัวดำกล่าว สุนัขตัวดำพยักหน้า ข้าจะสอนจนกว่าเจ้าจะเข้าใจเอง หลิงฮั่นเริ่มจริงจังและพูดว่า อะไรที่ทำให้ราชานิรันดร์ล้มตายกันเป็นจำนวนมากมายเช่นนั้น แต่มันก็แปลกนะ ถ้ามีการต่อสู้ของราชานิรันดร์ในดินแดนแห่งนี้ ทำไมถึงไม่มีใครรู้ เรื่องนี้นายท่านหมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สุนัขตัวดำเกาหัวของมัน ภาพลักษณ์ของมันกลับมาไม่น่าเชื่อถืออีกครั้ง หยาดเหงื่อของหลิงฮั่นเต็มแผ่นหลังของเขาและกล่าวว่า แล้วเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร สุนัขตัวดำเหลือบมองหลิงฮั่นและพูดอย่างดูถูกว่า แน่นอน มันเป็นความทรงจำของนายท่านหมา เห็นได้อย่างชัดเจนว่าความทรงจำของเจ้าหายไป แล้วทำไมตอนนี้เจ้าถึงมีมัน หลิงฮั่นเอ่ยถาม เจ้ามันโง่ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าในท่านหมาผู้นี้ไม่มีความทรงจำที่ละเอียดมากนัก แต่ยังคงสามารถจดจำเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้นได้ มันหมายความว่าอย่างไร เรื่องนี้มันสำคัญเกินไป สุนัขตัวดำกล่าวพลางส่ายหัวและมองอย่างดูถูก หลิงฮั่นแตะคางของเขา แล้วสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เจ้าพูดตรงไหน ทำไมมันจะไม่สำคัญล่ะ สุนัขตัวดำร้องเสียงหลง แม้ว่าเจ้าจะได้กลายเป็นราชานิรันดร์ แต่เจ้าก็ยังแข็งแกร่งไม่พอ ราชานิรันดร์นั้นมีเก้าขั้น หากราชานิรันดร์ขั้นแรกพบเจอกับราชานิรันดร์ขั้นสอง ก็เหมือนกับตัวตนระดับโลกียนิพพาน พบเจอกับตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณ หากเจ้าต้องการจะเป็นราชานิรันดร์ขั้นเก้า เจ้าจะต้องขัดเกลาทุกขอบเขตให้สมบูรณ์ หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ไม่ต้องกังวล ทุกขอบเขตของข้าสมบูรณ์อยู่แล้ว นี่ไม่ใช่การโมโอ้อวด แต่มันเป็นเรื่องจริง เมื่อเห็นเจ้ามั่นใจเช่นนี้ นายท่านหมาจะเตือนสติเจ้าเอง สุนัขตัวดำมองเข้าไปในตัวหลิงฮั่น เจ้าคิดว่าการตัดขาดจากสวรรค์และปฐพีนั้นสมบูรณ์แล้วอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นผงะ หืม นี่มันยังไม่สมบูรณ์อย่างนั้นหรอ ไม่ไม่ไม่ สุนัขตัวดำส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า นายท่านหมาผู้นี้มีความทรงจำของคนที่ต้องการจะกลายเป็นราชานิรันดร์ขั้นเก้า ไม่เพียงแต่เขาจะต้องตัดขาดสวรรค์และปฐพีเข้าสู่ระดับโลกีนิพพานเท่านั้น แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดครั้งที่ห้า ห้านิพพานอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา นี่มันเป็นไปได้หรอ การตัดครั้งที่สี่คือจุดสิ้นสุด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดมันอีกครั้ง ไม่เช่นนั้น มันจะกลับกลายเป็นการตัดชีวิตของเขาเอง นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ ไม่เช่นนั้นตัวตนระดับโลกียนิพพาน จะไม่ตัดเป็นสิบเป็นร้อยครั้งแล้วอย่างนั้นหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าตัวตนระดับโลกียนิพพานจะสามารถสังหารตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณได้ แต่เนื่องจากระดับโลกียนิพพานมีขีดจำกัดของมัน มันจึงมีเหตุผล นี่เป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง และยากมากแม้แต่จะอยู่ในสมัยโบราณ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำได้ แต่เท่าที่นายท่านหมารู้ ถ้าหากเจ้าต้องการไปถึงจุดสูงสุดของการฝึกฝน เจ้าต้องทำการตัดนิพพานครั้งที่ห้า สุนัขตัวดำกล่าวอย่างเคร่งขรึม การตัดขาดจากสวรรค์และปฐพีเท่านั้น ที่สามารถทำให้เจ้าได้เป็นราชาในหมู่ราชาได้ แต่ห้านิพพานหลายคนต้องการที่จะทำการตัดครั้งที่ห้า แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะทำมัน จากคำกล่าวของสุนัขตัวดำ ราชานิรันดร์สามารถตัดขาดสวรรค์และปฐพีได้ ตอนที่เป็นตัวตนระดับโลกีนิพพาน และตั้งแต่สมัยโบราณการสะสมของยุคต่างๆนับไม่ถ้วน แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากมากที่จะตัดขาดจากสวรรค์และปฐพี แต่จำนวนของราชานิรันดร์ก็ยังคงมีอยู่มากมาย ห้านิพพานอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นมองไปที่ตัวของสุนัขตัวดำ ห้านิพพาน สุนัขตัวดำพยักหน้า ถ้าเจ้าแค่ต้องการจะเป็นราชานิรันดร์ เจ้าก็ไปต่อได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าเจ้าต้องการจะเป็นราชานิรันดร์ขั้นเก้า เส้นทางการเดินนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นไม่เพียงแต่ตัวตนระดับโลกีนิพพาน แบ่งแยกวิญญาณ ตำหนักอมตะก็มีแหล่งกำเนิดจากน้อยไปหามาก เจ้าจะต้องสมบูรณ์ในทุกระดับ และเหนือกว่าราชาทั้งหมด เพื่อที่เจ้าจะสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้มากขึ้นเท่านั้น หลิงฮั่นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า เจ้าพูดว่าเป็นที่เคารพของสวรรค์ เป็นที่เคารพของสวรรค์อย่างนั้นเหรอ นายท่านหมากล่าวเช่นนั้นเหรอ สุนัขตัวดำดูว่างเปล่า มันก็แค่พูดออกไปอย่างนั้น หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้กันแน่ หลิงฮั่นยังคงจำได้ว่าหอคอยน้อย ครั้งหนึ่งเคยเรียกเจ้าของดั้งเดิมของหอคอยทมิฬว่า เป็นที่เคารพแห่งสวรรค์ นี่คือการเคารพบุคคลหรือว่าเป็นขอบเขตบ่มเพาะของเขากันแน่ อย่างไรก็ตาม หอคอยน้อยและสุนัขตัวดำ ดูเหมือนจะไม่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก เขาจึงไม่ได้ถามอะไรอีก อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งเมื่อเขาไปถึงระดับนั้น แม้เขาไม่ต้องการ เขาก็จะได้รู้ แต่ตอนนี้ถึงรู้ไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ทำไมเจ้าถึงรีบบอกข้าเช่นนี้ล่ะ หลิงฮั่นเปลี่ยนเรื่อง นายท่านหมาผู้นี้จะไปยังสถานที่อื่นสักพัก สุนัขตัวดำมองไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล ดวงตาของมันดูลึกซึ้งขึ้นเล็กน้อย และการแสดงออกบนใบหน้าของมันก็ดูเคร่งขรึมเป็นอย่างมาก ที่ไหนกัน หลิงฮั่นรู้สึกประหลาดใจ สุนัขตัวดำรีบเล่าเรื่องนี้ให้กับเขาฟัง ราวกับว่าเขากำลังจะจากไป สถานที่แห่งนั้นอันตรายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอ มันเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่ง สุนัขตัวดำพูดด้วยเสียงต่ำ ภายในน้ำเสียงของเขานั้นมีความเศร้าแฝงอยู่ หลิงฮั่นขมวดคิ้วและพูดว่า แล้วเจ้าจะไปทำอะไร ในอดีต สุนัขตัวดำเล่า นายท่านหมาผู้นี้สัญญากับตัวเองว่าจะขโมยชุดชั้นในของราชานิรันดร์หลิงเหมียว ตอนนี้นายท่านหมาได้กลับมายังดินแดนแห่งนี้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะทำตามคำสัญญา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สุนัขตัวดำก็พ่นลมหายใจออกมา ดวงตาของมันเปล่งประกาย บัดซบ หลิงฮั่นเตะมันขึ้นฟ้า เขาคิดว่ามันหายากมากที่สุนัขตัวดำจะจริงจัง แต่สิ่งที่มันพูดออกมานั้น ฮันน้อย เจ้าทำลายสะพานหลังจากข้ามแม่น้ำ นายท่านหมาจำได้ว่าเจ้าเป็นหมาป่าตาขาว สุนัขตัวดำกล่าวขณะซ่อนตัว หลิงฮั่นไม่โต้ตอบอะไร เขาได้แต่หัวเราะเบาๆ พวกเขายังคงก้าวไปข้างหน้า ที่ราบแห่งนี้เป็นที่ราบกว้างอย่างน่าอัศจรรย์ และหลายแห่งก็ยังคงเต็มไปด้วยอันตราย หากเดินไปมั่วๆ เจ้าอาจจะตายได้โดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องกล่าวถึงว่าหลิงฮั่นที่เป็นแค่ตัวตนนิรันดร์ระดับสองนิพพานเท่านั้น ขนาดขอบเขตตำหนักอมตะก็อาจจะตายได้ ดังนั้นพวกเขาทุกคนต้องมีความรอบคอบ แม้แต่ในการเลือกเม็ดยานิรันดร์บางอย่าง พวกเขาจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ในระดับพลังโลกีนิพพาน หลิงฮั่นและจักรพรรดินี การใช้เม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำที่ใช้ในการสะสมพลังปราณ และเม็ดยานิรันดร์ในการรู้แจ้งอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ ผลลัพธ์ของเม็ดยาเหล่านั้น ประสิทธิภาพจะต้องใช้เวลาอย่างมากในการแสดงผล หลังจากผ่านไปสิบวัน ในที่สุดเขาก็ออกมาจากที่ราบและมาถึงเชิงภูเขา แต่มันก็ไม่ใช่ภูเขาไฟ จากที่นี่ภูเขาไฟก็ยังอยู่ไม่ไกล แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วมันห่างกันแค่ไหน บนยอดเขาแห่งนี้มีพระราชวังตั้งอยู่ หลิงฮั่นเคยศึกษาเกี่ยวกับเขตแดนลี้ลับเฉียนหลงมาก่อน และรู้ว่ามันถูกเรียกว่าพระราชวังเซิ่งหลง ทำไมถึงเรียกว่าเขตแดนลี้ลับเฉียนหลง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับวัดเซิ่งหลง กล่าวกันว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างเพียงไม่กี่แห่งในเขตแดนลี้ลับเฉียนหลงที่ไม่ได้ถูกทำลาย หรือได้รับความเสียหายแม้แต่เพียงเล็กน้อย วัดเซิ่งหลงน่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการทดสอบศิษย์สาวกของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ที่ยังอยู่ในระดับโลกีนิพพาน เนื่องจากรูปแบบอาคมได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ถ้าใครสามารถผ่านได้ก็จะได้รับรางวัล ขอบอกไว้ก่อนว่า คนที่เข้ามาที่นี่จะได้รับการสืบทอดเทคนิคบ่มเพาะเป็นครั้งคราว ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากวัดเซิ่งหลง มิฉะนั้นมันจะยังคงเหลืออยู่ได้อย่างไร เพราะว่าถูกกวาดล้างไปหลายปีแล้ว เมื่ออยู่บนที่ราบ เส้นทางของทุกคนแตกต่างกันไป แต่เมื่อทุกคนมาถึงที่นี่ ทุกคนกลับมารวมตัวกันจากทุกทิศทาง นี่เป็นวิธีเดียวที่จะเข้าสู่ส่วนลึกของเขตแดนลี้ลับเฉียนหลง และยังเป็นสถานที่ที่มีโอกาสมากมาย หากไม่อยากพลาด ก็ต้องมายังสถานที่แห่งนี้ ในระยะไกลสุดขอบฟ้า กระต่ายสีขาวตัวใหญ่กำลังถือแครอท และมันมองไปยังหลิงฮั่นด้วยดวงตาสีทับทิม พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความน่าเกลียด ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ชื่อตอนว่า การโจมตีที่ไร้ยางอาย ผู้คนมาจากทั่วทุกสารทิศและขึ้นไปบนภูเขา ในตอนนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับตำหนักอมตะก็ไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าต้นกำเนิดเปลวเพลิงของที่นี่ พวกเขาจะตายหากไม่ได้สวมเกราะโลหิตมังกร แต่นี่เป็นข้อยกเว้นสำหรับหลิงฮั่น เพราะว่าเขาครอบครองเพลิงเก้าสวรรค์และเชี่ยวชาญเทคนิคเปลวไฟ ที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อเขา แต่คือสวรรค์ของเขา เขาไม่ได้สวมเกราะโลหิตมังกร ทว่าคนนอกก็ไม่อาจจะมองเห็นได้ พวกเขาคิดว่ามันถูกสวมใส่เป็นเกราะชั้นใน มิฉะนั้นทุกคนจะต้องตกใจ เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดชนิดใด แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในระดับขอบเขตตำหนักอมตะก็ยังไม่สามารถทำได้ หลิงฮัน ตายซะ ด้วยเสียงคำรามของชายที่ในมือถือไม้เท้ายาว ที่มีอักขระที่อยู่บนไม้เท้าส่องแสงสว่างปลดปล่อยพลังที่น่าหวาดกลัวออกมา ทันใดนั้น เขาคนนั้นก็พุ่งการโจมตีไปยังศีรษะของหลิงฮัน หลิงฮั่นมองไปยังบุคคลผู้นี้ที่ไม่ได้คุ้นเคยอะไรกับเขาเลย แต่พื้นฐานการฝึกฝนนั้นยอดเยี่ยม เป็นตัวตนนิรันดร์ระดับสีนิพพาน และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขานั้นก็โดดเด่นมาก แม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงระดับราชาแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนัก เห็นได้อย่างชัดเจนว่า คนผู้นี้ไม่ต้องการจะปลดปล่อยการโจมตีนี้ในทันที แต่เขาโคจรพลังเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่เห็นหลิงฮั่น เขาตัดสินใจเคลื่อนไหว ไม่เพียงเท่านั้น ชายคนนั้นยังเปิดใช้งานอุปกรณ์กึ่งนิรันดร์อีกด้วย อีกทั้งยังใช้เทคนิคลับที่น่าหวาดกลัว เบื้องหลังของชายคนนี้ปรากฏเป็นภาพของจักรวาลหยินหยางที่กำลังลอยอยู่ พลังของไม้เท้านั้นราวกับว่าสามารถทำให้สวรรค์และปฐพีพังทลายลงได้ ถ้าหากว่าลั่วจางเฟิงหรือว่าจือเหอปิงอวินรับการโจมตีเช่นนี้เข้าไปแล้วก็ พวกเขาจะมีทางเลือกเดียวก็คือ ถอย ไม่มีทางที่จะรวบรวมพลังการต่อสู้ได้อย่างเพียงพอ ที่จะประทะอย่างกระทันหันเช่นนี้ หลิงฮั่นคำนวณในใจกับการโจมตีที่กระทันหันอย่างนี้ หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะแสดงความโกรธออกมา หากเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว เขาจะไม่ดูถูกอีกฝ่าย ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แม้ว่าเขาจะชนะ เขาก็อาจจะปล่อยอีกฝ่ายได้โจมตีเขากลับ แต่นี่เป็นการลอบโจมตี ตูม คนผู้นี้ตั้งใจจะสังหารเขา ท่อนไม้สีดำนั้นกำลังจะทุบลงมาถึงหลิงฮั่นแล้ว ถ้าหากเขาถูกโจมตีด้วยกระบวนท่านี้ล่ะก็ เขาจะถูกระเบิดออกเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน ด้วยการระเบิดเพียงครั้งเดียว จักรพรรดินีตะคอกอย่างเย็นชา และต้องการที่จะลงมือ ทว่าหลิงฮั่นเอื้อมมือไปกดที่ไหล่ของนาง เพื่อให้นางล้มเลิกความตั้งใจ หลิงฮั่นเงยหน้าขึ้นและตบไปยังท่อนเหล็ก ตูม ทุกคนตกตะลึงมาก ก่อให้เกิดคลื่นพลังปราณแผ่กระจายไปในอากาศ นี่คือผลลัพธ์จากการที่หลิงฮั่นรับการโจมตีนี้เข้าไป ทว่าร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถทำร้ายเขาได้ และพลังทำลายล้างนี้ทำได้เพียงแค่สะกิดผิวกายของเขาเท่านั้น หลังจากเสียงดังผ่านไป พื้นดินที่หลิงฮั่นยืนอยู่ก็พังทลายลงทันที โดยมีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง และพื้นดินที่แตกร้าวราวกับใยแมงมุม คลื่นอากาศนั้นทำให้ฝุ่นที่ลอยอยู่นั้นกระจัดกระจายหายไป ผู้คนที่อยู่ใกล้อดไม่ได้ที่จะหยุดและมองไปยังหลิงฮัน ทุกคนเลิกคิ้วแสดงสีหน้าตกใจ เพราะว่าการระเบิดทำให้แผ่นดินแตกเช่นนี้ ถือได้ว่าหนักหนาสาหัสจริงๆ การระเบิดที่น่าตกใจเช่นนี้สามารถหยุดได้จริงๆอย่างนั้นหรอ เจ้ายังคงเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า แม้แต่ผู้ลอบโจมตีก็ยังตกตะลึง เขาไม่เคยคาดหวังว่าหลิงฮั่นจะมีพลังมากขนาดนี้ จะต้องรู้ก่อนว่าเขานั้นควบแน่นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่มานานแล้ว และจากนั้นก็ปลดปล่อยการโจมตีนี้ด้วยการคำนวณในใจ และอีกอย่างหลิงฮั่นก็ไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ด้วย มันควรจะเป็นความสำเร็จเพียงครั้งเดียว หลิงฮั่นคำราม พร้อมทั้งยื่นมือออกไปและกระชากท่อนเหล็กไปในทิศทางของเขา และลากคนที่แอบโจมตีเขาให้ร่วงลงไปกับพื้น ชายคนนั้นหน้าซีดด้วยความตกใจ และต้องการที่จะหลบหนี อยากจะหนีอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นเปล่งพลังเสียงดัง และแกว่งไปแกว่งมาราวกับคลื่นสึนามิ ภายใต้แรงกระแทก แขนและขาของคนคนนั้น สั่น และร่างของเขาก็หยุดชะงักไปชั่วขณะ ทักษะกาลเวลาแปรผันพันปี ทักษะนี้มีผลเพียงเล็กน้อยต่อราชา แต่คนนี้ไม่ใช่ราชาอย่างแน่นอน และจะได้รับผลกระทบตามธรรมชาติ แม้ว่าจะมีเพียงแค่ร่องรอยของกาลเวลา แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว หลิงฮั่นบินขึ้นไปต่อยและตบศีรษะของชายคนนั้น จนทำให้ศีรษะของชายคนนั้นเลือดพุ่ง ฉากนี้นั้นเต็มไปด้วยเลือด ปัง หลิงฮั่นเปิดใช้โล่พลังปราณ เพื่อไม่ให้เลือดกระเด็นเข้าใส่เขา เขากวาดหมอกทุกคนรอบตัวเขาอย่างเย็นชา การกระทำของหลิงฮั่นนั้นคือคำเตือน โจมตีข้าสิ ถ้าพวกเจ้ากล้าพอและไม่กลัวที่จะตาย ทุกคนก้มศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ และไม่กล้ามองหน้าเขาเลย แม้บางคนจะแอบมองจักรพรรดินี และตอนนี้พวกเขาก็ไม่กล้ามองอีกต่อไป ชายคนนี้นั้นแข็งแกร่งเกินไป และการโจมตีของเขานั้นก็ไร้ความปราณี ผู้ที่โจมตีนี้มาจากตระกูลเชียนเจ้าใช่หรือไม่ หลิงฮัน เจ้าช่างกล้ายิ่งนักที่สังหารคนของข้า มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาด้วยท่าทางเย็นชา เขาสวมชุดคลุมสีเหลืองและปักด้วยภาพสัตว์ร้าย ราวกับว่าสัตว์ที่ดูดุร้ายเหล่านี้มีชีวิตจริงๆ หลิงฮั่นเหลือบมองเขาและพูดว่า ข้าไม่ได้อย่างนั้นหรอ ชายหนุ่มคนนั้นกล่าวต่อว่า คนของข้าก็แค่อยากจะสนทนากับเจ้าเท่านั้น แต่เจ้ากลับสังหารเขา นี่มันมากเกินไป หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดว่า พูดถึงการลอบโจมตี แต่เจ้าพูดว่ามันเป็นการสนทนา เจ้านี่ช่างไร้ยางอายจริงๆ ข้าลืมถามชื่อเจ้าเลย ไหนลองบอกข้าหน่อยสิ ชายคนนั้นแสดงท่าทีรำคาญและตะโกนว่า ตระกูลเชียนเจ้า เชียนเจ้าหยาง นี่มันครอบครัวสุนัขอีกแล้ว หลิงฮั่นรู้สึกเบื่อหน่าย เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี และเขารู้สึกว่าตระกูลนี้มันน่าเกลียดเกินไปและมักจะทำให้เขาโกรธทุกครั้ง สุนัขตัวดำไม่พอใจและกัดเจ้าเด็กปากเหม็น หลิงฮั่นหันไปด้านข้างและพูดด้วยรอยยิ้ม คนเรามีทั้งคนดีและคนเลว ไม่ต้องพูดถึงสุนัขเลย เจ้าก็แค่นั่งอยู่ในที่นั่งของเจ้า ราวกับว่าเจ้ากลัวว่าผู้คนจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนเลว สุนัขตัวดำโกรธมากและไล่กัดหลิงฮั่น ใบหน้าของเชียนเจ้าอย่างมืดมน เขาเป็นหนึ่งในทายาทของตระกูลเชียนเจ้า แม้ว่าระดับการเพาะปลูกของเขาจะสูงกว่าเชียนเจ้าเทียน มันเป็นจุดสูงสุดของระดับสีนิพพาน และเขาก็ยังสามารถโจมตีตัวตนระดับแบ่งแยกวิญญาณได้อีกด้วย เพื่อที่จะกลับมายังเขตแดนลี้ลับเฉียนหลงอีกครั้งหนึ่ง เจ้ากล้าเหมือนข้าอย่างนั้นหรอ แสหาความตาย เชียนเจ้าหยางเดินหน้าอย่างกล้าหาญ แม้ว่าคนของเขาจะถูกสังหารโดยหลิงฮั่นในตอนนี้ แต่เขาก็มั่นใจว่าเขาจะสามารถจัดการกับหลิงฮั่นได้ เขาจึงไม่ได้หวาดกลัวหลิงฮั่นเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าเขาให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งของหลิงฮั่น โดยปราศจากความกลัว คราวนี้เขาจะใช้ทักษะนิรันดร์ทั้งหมดที่เขามี ทักษะหมื่นดาบ เขาตบไปที่เอวของเขา ทันใดนั้นก็มีดาบสีทองบินออกมาด้านหน้า ดาบเหล่านั้นมีสีเขียวยาวสามฟุต และอัดแน่นไปด้วยจำนวนดาบนับหมื่น ดาบแต่ละเล่มถูกปกคลุมไปด้วยอักขระบางอย่างอย่างหนาแน่น และยังจัดเรียงในรูปแบบที่แน่นอนสะท้อนซึ่งกันและกัน หลิงฮั่นเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นถึงความสนใจ เขาไม่ได้สนใจทักษะนิรันดร์นั้น แต่เขาสนใจดาบเหล่านั้น ทั้งหมดคือแร่โลหะกึ่งนิรันดร์ระดับหนึ่งดาว สำหรับเขา มันไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างแร่โลหะกึ่งนิรันดร์ระดับสิบกับยี่สิบดาวเลย เพราะว่าแร่เหล่านี้จะถูกดูดกลืนโดยดาบอสูรนิรันดร์ แต่เขาก็มีความสุขมากที่ได้เห็นแร่โลหะกึ่งนิรันดร์เป็นจำนวนมากในคราวเดียว นี่เป็นผลประโยชน์อย่างมหาศาล จักรพรรดินีกระโจนออกไป นางไม่ใช่หญิงสาวที่ต้องการให้ผู้ชายมาดูแล แต่เป็นจักรพรรดินีที่ครอบงำผู้คน แม่นาง ข้าไม่ต้องการจะทำร้ายเจ้า เชียนเจ้าหยางกล่าวทันทีที่เห็นความงามของจักรพรรดินี และความงามของนางทำให้จิตใจของเขาสั่นไหว